สายสร้างตัวตนห้ามพลาดนะคะ การขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม TikTok น้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งนะคะ การทำให้ช่อง TikTok โตไวๆเลยนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือคุณต้องโพสต์คลิปอย่างสม่ำเสมอเลย แล้วก็ 1 วันเนี่ยคุณควรจะโพสต์4โพสต์ไปเลยนะคะ ช่วงเวลาที่โพสต์เนี่ยก็คือ8โมงเช้า เที่ยง 4โมงเย็น 2ทุ่ม ช่วงเวลาเนี้ยค่ะโพสต์ไปเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่โพสต์นะคะ คุณต้องอย่าพึ่งแบบโพสต์เสร็จปุ๊บแล้วออกจากแพลตฟอร์มนะคะ คุณต้องไปดูคลิปของคนอื่น ไปกดหัวใจ ไปกดคอมเมนต์ ไปกดแชร์นะคะ แล้วก็การที่เราจะทำให้ช่องของเราเนี่ยเปิดการมองเห็นมากขึ้นเนี่ย คือคุณต้องดูคลิปให้จบก่อน แล้วค่อยกดหัวใจนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย TikTok จะคิดว่าเราเป็นหุ่นยนต์นะคะ เป็น AI นะคะ TikTok เขาก็จะไม่ช่วยในการที่จะเปิดการมองเห็นช่องเรานะคะ ถ้าชอบเทคนิคดีๆอย่างนี้นะคะ ก็กดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ